วิกฤตแพทย์ในไทย ปัญหาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังข่าวสาร ปัญหาขาดแคลนแพทย์ในไทยไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่สถิติล่าสุดเปิดเผยภาพรวมที่น่ากังวลมากขึ้น กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข ประกาศว่า ห้าสิบเก้า จังหวัดมีแพทย์ในโรงพยาบาลชุมชน รพช ไม่พอขาดกว่า หกร้อยหกสิบเอ็ด คน สิบสอง จังหวัดอยู่ในภาวะวิกฤตสีแดงในขณะที่ ห้าสิบสอง โรงพยาบาลศูนย์ และโรงพยาบาลทั่วไป รพศ รพท ขาดแพทย์เฉพาะทางใน หก สาขาหลัก แต่ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญ การขาดแคลนแพทย์ไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะกับจำนวนผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการรักษาแต่ยังส่งผลต่อคุณภาพการรักษาความพึงพอใจของผู้ป่วย และภาระงานของแพทย์ที่มีอยู่อีก ทั้งยังเป็นสัญญาณของระบบสาธารณสุขที่ไม่สมดุล ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาอื่นๆ ในระยะยาว สิ่งที่น่าสนใจคือกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้นิ่งนั่งกับปัญหานี้พวกเขาเสนอแผนแก้ไขสี่ด้าน ซึ่งรวมถึงการเพิ่มบุคลากรเพิ่มค่าตอบแทนและปรับแก้กฎหมายแต่คำถามที่น่าสนใจคือแผนเหล่านี้จะเพียงพอหรือไม่ บทบาทของเงิน กระทรวงสาธารณสุขแผนใช้งบประมาณ เก้าสิบแปด ล้านบาทเพื่อเพิ่มค่าตอบแทนแพทย์แต่เงินเท่านั้นจะดึงดูดแพทย์ไปยังพื้นที่ที่ต้องการได้จริงหรือไม่ หรือยังมีปัจจัยอื่นๆ เช่นสภาพแวดล้อมการทำงานสิทธิประโยชน์และโอกาสในการพัฒนาอาชีพที่สำคัญเท่ากัน ปัญหาที่ซับซ้อน การแก้ไขปัญหาขาดแคลนแพทย์ไม่ใช่เรื่องง่าย มันเกี่ยวข้องกับปัจจัยหลายอย่างเช่นนโยบายการศึกษาระบบการจัดสรรทรัพยากร และแนวโน้มของแพทย์ในการเลือกทำงานดังนั้นการแก้ไขปัญหานี้จึงต้องมีการร่วมมือจากทุกภาคส่วน คำถามสำหรับผู้อ่าน คุณคิดว่าแผนของกระทรวงสาธารณสุขจะประสบความสำเร็จหรือไม่มีวิธีอื่นๆ ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาขาดแคลนแพทย์ได้อีกไหม มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์